ฝึกคิดแบบนี้ได้ดีทุกคนค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นคนทำดี เรื่องราวดีๆ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีคือจิตอันเป็นกุศลที่รู้สึกเลยว่าโอ๊ยยินดีกับเขาด้วยนะ สุดยอดมากเลย อนุโมทนาบุญนะ โอ๊ยดีจังเลย ไม่ใช่ เออเอาหน้าหรือเปล่า เอ้ยทำไมถึงทำแบบนั้นนะ เอ้ยน่าจะอันนี้นิดนึง น่าจะอันนี้นิดนึง ไปตินะคะ แทนที่จะไปชมนะคะ ชื่นชมจากหัวใจของเรา เราเองก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆง่ายนะคะ เพราะพลังลบและพลังบวกมันอยู่ในหัวของเราอยู่แล้ว แต่ใครสามารถที่จะสร้างพลังบวกหรือลบมากกว่ากัน ถ้าวันนี้คุณนะคะ เห็นเรื่องราวดีๆ คุณยังคิดลบได้ นั่นหมายความว่าประจุนะคะ พลังงานไฟฟ้าในหัวคุณเรื่องลบๆ มันมีเยอะกว่าพลังงานบวกๆ ลอง search คลิปนิวรอนเคยออกช่องสามเป็นกฎวิทยาศาสตร์ดูจะได้เข้าใจในสิ่งที่ครูพูดมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นถ้าเราอยากจะดึงดูดเรื่องราวดีๆง่ายๆนะคะ คือการที่เราจะต้องเติมนะคะ พลังความคิดด้านดีลงไปเยอะๆนะคะ ไม่ใช่แค่พูดค่ะ แต่ต้องรู้สึกอินจนสัมผัสสะเทือนในหัวใจของเราลองฝึกดูนะคะ